โอ้โหนะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับผมตอนนี้นะครับเวลา สิบสาม สิบห้าจุดสามสอง นนะครับผมมาลุ้นด้วยครับผม Dogecoin นะครับผมผ่านแปดบาทยี่สิบสี่แล้วนะครับแปดบาทยี่สิบสี่นะครับผมโอ้โหนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับจะไปได้หรือเปล่านะครับผมโซนนี้นะครับจะไปเก้าบาทได้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกันต่อนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับผมโหนะครับแนวต้านอยู่โซนนี้เลยนะครับเก้าบาทนะครับจะแวะไหมครับจะแวะสิบบาทไหมครับจะแวะสิบเอ็ดบาทไหมครับจะแวะสิบสองไหมครับหรือจะไปสามสิบดอลลาร์เลยครับผมสามสิบบาทเลยนะครับผมหนึ่งดอลลาร์นะครับจะไปได้หรือเปล่าลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อนะครับโอ้โหนะครับดูกราฟของ day ไม่ไม่สนุกนะครับมาดูกราฟหนึ่งนาทีกันดีกว่านะครับหนึ่งนาทีนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมโอ้โหนะครับทะลุแนวต้านแล้วนะผมแปดบาทยี่สิบนะครับแปดบาทยี่สิบนะครับมันต้องมีอะไรนะครับผมโอ้โหนะครับ สุดยอดมากครับผมโอ้โหนะไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับโอ้โหนะครับโอ้โห โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับเสียงเป็นหวัดอยู่ด้วยนะครับผมต้องลุ้นกันต่อนะครับโอ้โหนะครับ แปดจุดสองสี่ นะครับเดี๋ยว back ดูก่อนนะครับ แปดจุดสองสี่ นะครับผม แปดจุดสองห้า แล้วนะครับ แปดจุดสองห้า แล้วครับมาดูด้วยกันนะครับผมสามารถไปเก้าบาทได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเราสามารถไปเก้าบาทได้หรือเปล่าหรือสักประมาณสักสิบห้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่านะครับอาจจะเห็นตัวเลขสองร้อยถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดไปตรงนี้ได้นะครับก็จะประมาณสักสามสิบสอง สามสิบสองบาทนะครับผมเพื่อนๆนะครับดูนะครับว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผม Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin ไปหมาทุกตัวต้องไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับใช่หรือเปล่านะครับผม นะครับตอนนี้ผมกำลังครับคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆอ่าครับคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูดูต่อนะครับอัพคลิปดูนะครับจะมีอีกไหมนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับแปดสองห้าหกนะครับแปดสองห้าหกนะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับโอ้โหนะครับ volume เข้ามาแล้วนะครับ volume เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหนะครับสุดยอดมากโอ้โหนะครับแปดสองห้านะครับแปดสองห้าแล้วนะครับไปได้อีกหรือเปล่านะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผมมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับจัดไปครับผมจัดไปครับผม ไปตัวสามสิบเลยนะครับผมนะครับหลักสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านไปเลยนะครับไปเลยนะครับ แปดจุดสองแปดนะครับผมเรียบร้อยครับ แปดจุดสองแปด นะครับ แปดจุดสองแปด นะครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับโอเคนะครับไปได้อีกหรือเปล่าครับอย่าทุบนะครับเดี๋ยวหน้าแตกนะครับผมอย่าทุบนะครับเดี๋ยวหน้าแตกนะครับโอ้โหนะครับแท่งแบบนี้นะครับไปได้หรือเปล่านะครับนะครับชัดเจนนะครับผมไปได้หรือเปล่าครับ volume เคลื่อนไหวแล้วนะครับ แปดจุดสองหก แล้วนะครับ แปดจุดสองหก แล้วนะครับมาดูด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันครับผม Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับผมโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับจงกล้าในยามที่คนอื่นกลัวจงกลัวในยามที่คนอื่นกล้าแต่ตอนนี้คนกลัวหมดแล้วนะครับผมคนกลัวหมดแล้วนะครับคนกลัวหมดแล้วนะครับผม เรานะครับเรากล้ามาแล้วนะครับเรากล้ามาตั้งแต่ตอนที่มันลงนะครับผมนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนคงเก็บของได้นะครับลุ้นกันต่อนะครับต่อให้มันลงมาก็ไม่ต่ำกว่าแปดบาทนะครับถ้าต่ำกว่าแปดบาทก็มารับกันใหม่ที่เจ็ดบาทแปดนะครับเจ็ดบาทเจ็ดหกนะครับตัวนี้นะครับก็ volume แบบนี้น่าจะไปต่อนะครับผมน่าจะไปต่อนะครับ โอ้โหนะครับเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากลุ้นกันต่อนะครับนะครับยอดแค่นี้นะมันแค่จิ๋มมดนะครับมันต้องไปนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็อย่าถือสานะครับเส้นนี้นะครับให้องศาเรียบร้อยแล้วครับองศานะครับไม่รู้ว่ากี่บาทนานะครับผมเส้นนี้สีเหลืองครับไปนะครับไปนะครับตัดแนวต้านตรงนี้นะผมยี่สิบสี่บาทนะครับก็เจออ่าตัดแนวต้านวันสิบสองบาทนะครับก็เจอกันด่านต่อไปเลยนะครับผมนะครับนี่คือ Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับมาดูกราฟของ time frame day หน่อยนะครับเราเจอมันมาตั้งแต่ราคานี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนที่เพิ่งมาเข้านะครับอย่าคอมเมนต์มาบ้าคอมเมนต์ลบๆกับพี่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่เข้ามาตั้งแต่ราคาหลักสิบสตางค์นะครับผมไม่สนใจว่าคุณจะได้ราคาที่กี่สตางค์นะครับแต่ปัญหาของคุณคุณได้ถืออยู่หรือเปล่าถ้าเกิดคุณถือไว้ก็ผมดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไหนบอกว่าผมถือตั้งแต่ห้าสตางค์แต่คุณขายไปก่อนแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบตังค์เนี่ยผมว่าตอนนี้ประสบการณ์ผมก็ไม่แพ้ใครนะครับผมโอเคนะครับถือด้วยกันนะครับผมนะครับหวังจะไปแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผมนะครับตอนนี้ต้องโม้สักหน่อยนะครับตอนนี้ต้องโม้สักหน่อยนะครับหวังว่าจะไปต่อนะครับเพื่อนๆถ้าลงมาก็ไม่เป็นไรครับก็แค่หน้าแตกครับผมนะครับเดาต่อเดาไปทุกวันมันต้องถูกสักวันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อนะครับผม แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ แปดจุดสองศูนย์ นะครับจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากสั้นๆขำๆสนุกๆนะครับในระหว่างครับคลิปลงคลิปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีลงก่อนหน้านี้นะครับผมก็หวังว่าให้ราคามันไปนะครับผมนะครับโอเคโอเคโอเคชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับผมเป็นตลาด forex เป็นไปเท่าไหร่นะครับ ตลาด forex นะครับมีการทุบลงมานะครับมีการทุบลงมานะครับอย่าลืมนะครับว่าอาจจะลงมาแถวแถวโซนแนวรับโซนนี้ได้นะครับผม หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับหรือไม่ก็โซนนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อยนะครับถ้าเกิดมันลบหนักๆนะครับทุกคนจะขายขายบิตคอยนะครับอาจจะมาเก็บตัวที่ถูกอาจจะเป็น Dogecoin นะครับเพราะว่า Dogecoin ตัวนี้ความสามารถเขาสามารถขึ้นได้อ่าว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นตลาดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นได้ประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบิตคอยขึ้นมา เก้าสิบ แล้วนั่นหมายความว่าบิตคอยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถึงจุดสูงสุดของบิตคอยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆสนุกขำๆนะครับไม่ว่ามันจะยืนได้ยั่งยืนหรือเปล่าแต่มันได้ test ระบบแล้วนะครับ test แล้วนะครับแปดบาทกว่านะครับข้อโอเคขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ